I want to say from here that
สวัสดีค่ะ ยินดี ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ninew channel นะคะวันนี้นิว
please help Myanmar.
จะพามาพูดถึงไวรัลที่มี
We need your urgent international help right now.
กระแสโด่งดังมากที่สุดในโลกโซเชียลมีเดียของคนทั้งโลกในขณะนี้ เป็นไวรัลที่เกิดจากบนเวทีการประกวด Miss Grand International ปี 2020 บนเวทีการประกวดที่กรุงเทพมหานครประเทศไทยเมื่อคืนที่ผ่านมานี้นะคะสำหรับไวรัลที่มีการพูดถึงมากที่สุดนั้นก็คือไวรัลของ Miss Grand จากประเทศเมียนมาหรือ Miss Grand Myanmar นั่นเอง สำหรับเธอคนนี้มีชื่อว่า Han Lay หรือชื่อจริงคือตวยนันดาออง เป็นเจ้าของตำแหน่งรองอันดับหนึ่ง Miss Universe Myanmar 2020 ซึ่งจัดประกวดไปเมื่อวันที่ 30 ธันวาคม 2020 ที่ประเทศเมียนมา หลังจากนั้นเธอได้รับตำแหน่งแต่งตั้งให้เป็น Miss Grand Myanmar 2020 เพื่อเดินทางมาประกวด Miss Grand International 2020 ที่ประเทศไทย ก่อนจะเกิดการรัฐประหารที่ประเทศเมียนมาในเดือนกุมภาพันธ์ 2021 สำหรับ Han Lay นั้นเธออายุ 22 ปี สูง 168 เซนติเมตร ปัจจุบันเธอกำลังศึกษาด้านเศรษฐศาสตร์อยู่ที่มหาวิทยาลัยย่างกุ้ง เธอมีความสามารถในการทำผมแต่งหน้าพูดได้หลากหลายภาษา ทั้งภาษาอังกฤษ ภาษาฉานหรือไทยใหญ่และภาษาจีน ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อเธอเดินทางมาถึงประเทศไทยในระหว่างที่กักตัว 14 วัน เธอได้ไลฟ์สดผ่านโซเชียลมีเดียหลายครั้ง เล่าเรื่องที่ทหารเข่นฆ่าประชาชนในประเทศเมียนมา ทั้งที่พวกเขาประท้วงอย่างสันติที่สุด แต่ละคืนเธอหลับไม่ลงไม่รู้ว่าจะมีคนตายอีกเท่าไหร่ พ่อแม่สูญเสียลูก ลูกสูญเสียพ่อแม่ คนหนุ่มสาวถูกยิงด้วยปืน เธอบอกว่าประชาชนแค่ต้องการประชาธิปไตย ทำไมต้องเข่นฆ่าเราด้วย สิ่งที่กองทัพทำคือทำลายอนาคตของประเทศชาติ แต่เธอมั่นใจว่าประชาชนจะต้องชนะ และเราจะสู้ไปด้วยกัน ซึ่งในตอนนั้นมีคนถามเธอในไลฟ์สดว่าถ้าเธอกลับไปประเทศเมียนมาและถูกทหารควบคุมตัว เธอกลัวหรือไม่ เธอตอบว่าไม่กลัว เพราะเธอเลือกแล้วที่จะพูดสำหรับสุนทรพจน์ที่เธอกล่าวบนเวทีการประกวด Miss Grand International เมื่อคืนที่ผ่านมาในคืนวันที่ 27 มีนาคม 2021 ถึงเธอไม่ได้เข้ารอบ 10 คนสุดท้าย แต่ก่อนถึงการตอบคำถามรอบ 5 คนสุดท้ายบนเวที Miss Grand ได้มอบโอกาสครั้งสำคัญให้กับเธอ เธอได้ขึ้นมายืนบนเวทีและกล่าวสุนทรพจน์ตามคอนเซปต์ของเวที Miss Grand คือ ยุติสงครามและความรุนแรง โดยมีการเปิดคลิปเหตุการณ์ความรุนแรงที่ประเทศเมียนมาประกอบ ซึ่งเธอกล่าวทั้งน้ำตาว่า ตอนนี้ที่ประเทศของเธอมีคนมากมายถูกเข่นฆ่าล้มตายบนท้องถนน โดยเฉพาะวันนี้ซึ่งเป็นวันกองทัพเมียนมา มีผู้เสียชีวิตมากกว่า 100 คน ในขณะที่คนจำนวนมากกลางถนน เพื่อเรียกร้องประชาธิปไตย ตัวเธอเองก็อยู่บนเวทีนี้ในคืนนี้เพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยเช่นกัน ขอให้นานาชาติได้โปรดช่วยเมียนมาด้วย ช่วยกันสร้างโลกใบนี้ให้ดีขึ้นสำหรับคนรุ่นต่อไป และช่วยกันนำสันติภาพกลับคืนสู่เมียนมา หลังจากนั้นเธอได้ร้องท่อนหนึ่งของเพลง Heal the World ของไมเคิล แจ็กสัน พร้อมภาษามือซึ่งมีเนื้อหาเชิญชวนให้ทุกคนช่วยกันดูแลเยียวยาโลก ให้มันเป็นสถานที่ที่ดีกว่านี้ เพื่อทุกคนทุกเชื้อชาติสีผิว พร้อมทิ้งท้ายด้วยการพูดภาษาไทยว่าขอบคุณค่ะ ได้รับเสียงปรบมือกึกก้องทั่วฮอลล์ หลังจากนั้นเธอได้ให้สัมภาษณ์ว่าเธอรู้ดีว่าเมื่อกลับไปประเทศเมียนมาเธอจะไม่ปลอดภัยอย่างแน่นอน และจะขออยู่ที่ประเทศไทยต่ออีกสักพัก แต่วันนี้เธอมีความสุขและภูมิใจมากที่ได้ส่งเสียงออกไปเพื่ออนาคตของคนรุ่นใหม่ และประเทศชาติ ซึ่งหลังจากคลิปวิดีโอนี้เผยแพร่ออกไป ผู้คนต่างชื่นชมพร้อมส่งกำลังใจให้เธอและพี่น้องประชาชนชาวเมียนมานอกจากนี้ยังชื่นชมเวทีมิสแกรนด์ที่มอบพื้นที่ให้กับเธอในครั้งนี้อีกด้วยสำหรับใครที่ยังไม่ได้ชมและรับฟังสุนทรพจน์ของเธอบนเวที Miss Grand International เมื่อคืนที่ผ่านมานี้สามารถรับชมได้หลังจากนี้เลยค่ะ
မင်္ဂလာပါ။ My beloved fellow citizens had worked very hard for me to be able to stand on this stage tonight. This is because of that they want me to speak about their sadness and sorrow on behalf of them who are suffering from the current situation in my beloved country, Myanmar. I deeply be sorry for the people who have lost their life on the streets. Every citizen of the world wants the prosperity of their country and the peaceful environment. In doing so, the leader involved should not use their power and selfishness to oppress. Why do innocent people, young women, and children risk their life? If this situation is happening in somewhere, the people from around the world trying to find a solution and help them. Today, in my country, Myanmar, why I'm doing speak on this day, there are so many people dying, more than 100 people dying today. I deeply be sorry for all the people who have lost their life.
The people from Myanmar, they are walking on the streets for the democracy. I'm also the one who wrote in for the democracy on the stage right now. Thank you so much to the Miss Grand International Organization to give me such a great opportunity to speak out my words through this platform to the international. I want to say from here that please help Myanmar. We need your urgent international help right now. Let's create a better world with individual responsibility for the new generations. May the world be at peace with Myanmar. May the world make it a better place for you and for me and the entire human race. There will be better years if you care enough for the living. Make a better place for you and for me. ขอบคุณค่ะ。